ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาหวังยี่นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของจีนก็ยังออกมาพูดแล้วก็ใช้คำนี้บอกว่าที่จีนยังไม่ยกหูหาทรัมป์ที่จีนยังไม่อ่อนข้อให้กับทรัมป์เนี่ย เพราะว่าไม่อยากจะทำในสิ่งที่เรียกว่า embolden embolden ก็คือไป ให้พลังงาน กับการบูลลี่ ของทรัมป์หวังยี่บอกว่าการ appeasement appeasement ก็คือโอนอ่อนผ่อนปรนหรือยอมแล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยได้รับผลประโยชน์มากมายจากการเปิดเสรีทางการค้าเนี่ยต่อจากนี้จะไม่สามารถใช้มาตรการทางด้านภาษีศุลกากร เพื่อมาเป็น bargaining chip ก็คืออำนาจต่อรอง เพื่อที่จะ ขูดรีดจากประเทศอื่นๆได้อีกต่อไปแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดจีนเลือกที่จะเงียบ remain silent นะฮะ compromise ประนีประนอมมันก็จะยิ่งทำให้ คนที่บูลลี่เนี่ย บูลลี่ได้มากขึ้นแล้วก็แรงขึ้นสรุปข้อความจากหวังยี่ก็เป็นไปได้ว่าตอนนี้ จีนจะยังไม่คุยกับสหรัฐก็ต้องถือว่ามั่นคงกับจุดยืนมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วจีนก็เจ็บตัวจากสงครามการค้ากับสหรัฐในขณะนี้